สวัสดีครับ ผมชื่อโอริโอนะครับ แต่แม่เรียกผมว่าใบไม้ครับ เรียกใบไม้กันทุกคนเลย ตอนนี้ก็โอริโอก็ไม่ได้เรียกแล้วเรียกใบไม้นะครับ ผมหล่อไหมครับ ผมหล่อไหมครับเพื่อนๆ
คุยอะไรกันนะ คุยบ้างสิผมก็หล่อนะ ผมชื่อ ชาโคนะ แต่แม่เรียกผมว่าแมคโคร แมคโครหล่อไหมครับ หล่อไหมครับ หล่อนะ หล่อเท่าพี่ใบไม้เลย ตาผมก็โตนะ เห็นไหมครับ ตาผมโตไหม พี่ใบไม้ตาไม่โตเลย
นี่นี่นี่แก แกอย่ามาพูดมากนะ เห็นไหมเห็นไหม เห็นขนฉันไหม ขนฉันอะฟูฟ่องร่องรอยกว่าแกอีก หางก็เป็นพวงด้วย เอ๊ะ ห้องแม่ทำไมมีสายไฟพลุงพลังงี้แม่ไม่กลัวไฟช็อตมั้งไง แม่ครับผมร้อนมากเลยแม่เปิดพัดลมให้ผมหน่อยนะ
โอเคค่ะ ลูกใบไม้ ลูกแมคโคร